9:28 นาทีนะครับ แรงดันไฟจากโรงไฟฟ้า DC ขึ้นมาถึง 255 โวลต์ เนื่องจากยังไม่มีโหลดนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรมาดูกันครับ วันนี้เราจะมาตัดไม้นะครับ เพราะว่าไม้นี่ยาวยังไม่มีเวลาตัดนะครับ สร้างบ้านก็จะมีใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ กับเลื่อยวงเดือนขนาด 2,000 วัตต์ ตัวนี้มากิต้าแท้ 2,000 วัตต์ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่น 1,800 วัตต์ โดยใช้ไฟ DC ตรงนะครับ เพราะนั้นใช้ไฟ DC ตรงเนี่ยสวิตช์ไม่สามารถเปิดปิดด้วยตัวเองได้นะครับ สวิตช์ต้องกดค้างไว้เลย แล้วใช้คัตเอาท์ใบมีดในการเปิดปิด ส่วนเครื่องดูดฝุ่นเราใช้สวิตช์ไฟหน้ารถ 10 ล้อนะครับ ในการเปิดปิด ทั้งสองนี้วัตต์รวมกันก็จะอยู่ประมาณ 3,800 วัตต์ เราแปลงมาใช้เป็น DC ได้นะครับ ง่ายๆไม่ยาก เดี๋ยวมาชมกันครับ 2,000 วัตต์โวลต์ตกลงไปเหลือ 220 โวลต์
จะเปิดนะครับ
3,800 วัตต์นะครับ โวลต์ตกลงไปเหลือ 200 โวลต์นะครับ อันนี้ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะ